สวัสดีค่ะอ้ออ้อค่ะค่ะ วันนี้นะคะอ้อจะพาลูกค้านะคะมาชมรถตัว Fortuner นะคะ รุ่นปรับปรุงโฉมนะคะ ปี 2022 นะคะ ว่าทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ระหว่าง Fortuner Legender กับตัว Leader นะคะ แตกต่างกันตรงไหนนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาลูกค้าไปชมความแตกต่างของสองรุ่นนี้นะคะ
แรงม้า 150 แรงม้านะคะ ข้อแตกต่างนะคะจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะคะ ถ้าเป็น Legender ไฟหน้าจะเป็น LED projector นะคะ และ ในส่วนของไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะคะ จะเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Leader นะคะ จะเป็น Bi Beam LED นะคะ ล้อนะคะ Legender จะเป็นล้อขอบ 20 นะคะ แต่ถ้าเป็น Leader จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ ค่ะกระจกมองข้างนะคะ ถ้าเป็นตัว Leader นะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับลายเส้นนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ลายเส้นแบบโครเมียมนะคะ ดูโดดเด่นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายนะคะ ยังมาพร้อมกับไฟท้าย LED Light Guiding นะคะ ทั้งตัว Legender แล้วก็ Leader นะคะ แล้วก็ภายในนะคะจะเป็น Push Start Smart Entry นะคะ ทั้ง2เกรดรุ่นนะคะLegender นะคะจะมาพร้อมเบาะหนังสีแดงดำนะคะ ส่วน Leader นะคะจะมาพร้อมเบาะหนังสีดำขาวนะคะ2แบบ2สไตล์นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ หน้าจอนะคะ Legender นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ
ค่ะและสำหรับตัว Leader นะคะ ขนาดหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ความเหมือนและความแตกต่างของ Leader กับ Fortuner Legender นะคะ มีความเหมือนและต่างกันไม่เยอะนะคะ ราคาก็คุ้มค่าทั้ง2เกรดรุ่นนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องอ้ออ้อค่ะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ